โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่พวกผมมิสเตอร์ปังนะครับ นี้เราก็จะมาเล่นมินิเกม Skywars Skywars ถูกแล้วใช่ไหมเออใช่ นี่ครับ นี้ก็อย่าทำให้เสียเวลา ไปกันเลย ไปแล้วครับกำลังวิ่งไป ปั้ง เออกี่คนเหลือกี่วิสิบเอ็ดคนครับ สิบสองละเหลือแปดเจ็ดหก แล้วก็ห้าแค่นั้นแหละขี้เกียจพูดละ สามสองหนึ่งก็ผมเล่นกากมาก จะบอกให้ ผมไม่ได้เล่นเก่งนะเนี่ย อืม ผมเล่นกาก อืมได้ของ ขอหมวกหน่อยมีหมวกไหม อะไร ใครอเล็กเหรอออเล็กอเล็กสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอเล็กสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไปเลย ตรงน้ำหน้า ไป อืมไอ้ อ่ะเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า เอาว่า เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เออมันไม่ตกเราตกไม่ ไม่เป็นไรเราก็เล่นกันต่อ ครับอืม หนึ่งนาทีเอง อืมมันจะขุดกันทำไมแล้ว อีกสี่วิ ไปหนึ่งไปเลย โอเคเฮ้ยเปิด โอ้โห ได้ของดีนะเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาบอกมาให้หมด ใส่สวมใส่เกราะ กล่วง ขอลูกธนูไม่ให้โอ้โห เรื่องดีนะเนี่ย ได้ชุดเกราะเหล็กมาเต็มเลย เต็มรูปแบบเลย แต่ธนูนี่ อย่ามีใครมือดีนะเนี่ยมัดอันนี้นะฮะ ใครมือดีนี่โอ้โหโดน ผมนี่ตายเลย ผมตายนี่ผมตายดิ อืมไอ้ห่า ตายอีกแล้ว ช่างมัน ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม เราเล่นเพื่อความสนุก เราไม่ได้เล่นเพื่อให้ชนะ อะไรมันเข้าจังวะ อีกโทรศัพท์หนึ่งนะครับโอเค ขอให้เป็นเหมือนเมื่อกี้ก่อนนะโอ้โห อืม มาเลย เสียงรบกวนขอโทษด้วยนะครับ อืม แต่ได้ไปทางนี้ล่ะ มา เออ ไม่มีธนูให้อีกนะ ให้มาแต่ลูกแล้วจะเอาอะไรยิงแล้ว มันฉลาดเนี่ย อ่า เอาละครับพี่ พี่จะทำอะไรเหรอครับพี่ ผมจะฆ่าพี่นะครับ ผมให้ครับพี่ โอเคครับพี่ โอเคครับ อ้าว พี่อยากมีเหลืองเหรอพี่ ฮะ อยากมีเหลืองก็ไม่บอกครับพี่ เดี๋ยวสั่งให้ เอ้ย เอ้ย ปิด ปิด เออ อยากมีเหลืองอ่ะพี่ เออ มีเหลืองอร่อยอ่ะพี่ ฮะ อาเจ้หลบได้เว้ย อันแน่ อะไรพี่ พี่จะทำอะไรผม อ่า พี่โดดลงไปทำไม อะไรเข้าอีกวะ พี่โดดไปทำไมอะพี่ อะไรเข้าแบบนึงนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยด็อกเตอร์ดอย อืม อืม ไปกันต่อเลยครับท่านผู้ชม อ้าว บักฮานี่ ไปเลย อืม ไม่เอาดีกว่า ของขึ้นเว้ย อืม ของขึ้นว่ะ โหดจัด อืม ขอเถอะธนู ไม่ให้ธนูกูอีกมึง เอาเข้าไปฮะ อันนี้แหละธนู มาให้กูอีก เออ ชาร์จอยู่ ขอ อืม ขอโทษด้วยนะครับ เสียงยาวผม อ่า อ้าว กล่องไม่มีล่ะ ปกติมันมีนี่หว่า กล่องมันหายไปไหน อย่าบอกนะว่าเป็นอันนี้ โอ้ย ธนูไม่มีเลย อืม นะครับ ผมจะไม่พยาย เอ้ย ผมจะพยายามไม่ให้ตกตรงนี้นะ โอ้ ยากจังเลย โอ้โน ปล่อยปะน้อง ต่อยกันเปล่า ต่อยกันเปล่า สักตั้งเปล่าสักตั้งเปล่าสักเออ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 จะตกเอ้ยอะไรอะไร มึงต่อยกูเปล่า ต่อยกูเปล่าอะไรอะไรต่อยเปล่าต่อยเปล่าต่อยเปล่า ไปตายไปตายตายตายมึงตายกูตายแล้ว อะไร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 จะตายแล้ว เออเออ เออตายเลย ช่างมันครับ มา อีกสักรอบนึง โอเค เราต้องอีกลองอีกสักรอบ ชูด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 ูสิบสองคน เดล รอรอ โก้ โอ้ด่านนี้ผมเซียนนะ เอ้ยเอ้ยไปลงดิลง รอพ่อใครตัดบิน แบบนี้สิดี ให้มันก็ต้องให้มาครบ นะฮะไม่ครบหรอก เสื้อไม่มีว่ะ ช่างมันเถอะ เราจะไป ฝั่งตรง ข้ามกัน เอาไงน้อง เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่าเอาปะน้องเอาเปล่า อันนี้ทำอะไรอยู่โอ้ ดาบเหล็กไอ้ห่า กูขึ้นก่อนละไอ้ห่า กูขึ้นก่อนละ ไม่รู้กูขึ้น กูขึ้นก่อนแล้ว โอ้ดาบเหล็กเอามาอะไรแล้ว เอามาแล้วเอามาไว้น้อง เอาไงกับพี่น้องเอาไงเอาอ่ะไปแล้วตู ชิบหาย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมโอเค บ๊ายบาย